สวัสดีครับพจน์พรีเมียร์มาแล้ว มาพร้อมบทวิเคราะห์บอลสุดแม่นยำ การันตีโดยทีมงานสปอร์ตพูลส่งถึงมือท่านทุกวันเป็นประจำแน่นอน อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ยังอยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม จัดไปที่กลุ่มดีครับ กับบิ๊กแมตช์คู่นี้เลย งูใหญ่อินเตอร์มิลาน เปิดสนามจูเซปเป้เมอัสซารับการมาเยือนของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดคิกออฟเวลาตี 2ครับ คู่นี้เจอกันฤดูกาลที่แล้วในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นเรอัลมาดริดชนะทั้งเหย้าและเยือน ส่วนในลีกอินเตอร์มิลานเสมอซามโดเรีย 2-2 ด้านเรอัลมาดริดถล่มเซลตาปิโก้ 5-2 โดยแมวหวานเจี๊ยบวิเคราะห์ไว้ว่าคู่นี้มันระดับ 5 ดาวแน่นอน อินเตอร์มิลานฟอร์มแกว่งเล็กน้อยที่เสมอในลีก ส่วนราชันชุดขาวฟอร์มหรูถล่มคู่แข่งเละเทะ เกมรุกบุกอย่างมัน แบบนี้เจ้าบ้านเหนื่อยแน่นอน ดูแล้วราคาเสมอเรอัลมาดริดน่าสนใจ เลือกเล่นได้ คิดว่าไม่มีแพ้ชัวร์แถมอาจได้ 3 แต้มกลับบ้านด้วยซ้ำสรุปเลือกเชียร์ราชัน หวังฟันกำไรได้ทุกราคาครับท่าน ขอขอบคุณข้อมูลจากทีมงานสปอร์ตพูลติดตามข่าวสารและฟุตบอลที่น่าสนใจได้ที่เพจพจน์พรีเมียร์นะครับ ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์ และทีเด็ดรอบดึก เราจะไปคู่ไหนติดตามได้ที่channel นี้เลย จัดมาเน้นๆ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไร แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ